สวัสดีค่ะ เอสจาก Golfer Online นะคะ ตอนนี้เอสอยู่ที่ Golfer Online Studio ค่ะ ที่บ้านใหม่ของเราอยู่ที่สนามไดออสตาร์นะคะ วันนี้เอสจะมาจับรางวัลสำหรับท่านผู้โชคดีที่ร่วมตอบคำถามกับเรา เป็นคำถามชิงรางวัลกับ Titleist นะคะ ผู้ที่ถามเราจะถามคำถามว่าผู้เล่นที่ใช้ลูกกอล์ฟ Titleist คว้าแชมป์จากการแข่งขันกอล์ฟอาชีพทั่วโลกในปีนี้จนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองห้าห้าสี่ มีทั้งหมดกี่รายการ คำตอบที่ถูกก็คือ เก้าสิบหก รายการค่ะ ผู้ที่ตอบเข้ามาถูกต้องมีจำนวนมากมายเลยนะคะ แต่เราเอาแค่ สาม รางวัลเท่านั้น ก็เราจะให้คุณ Chalermwong ได้ให้เกียรติจับรางวัลให้กับเรานะคะค่ะเชิญคุณ Chalermwong จับรางวัลค่ะสามรางวัลด้วยกันนะคะค่ะเรียบร้อยขอบคุณมากค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ มีทั้งหมดสามรางวัลด้วยกันสำหรับท่านแรกที่ตอบคำถามถูก คือคุณจิตตินะคะ นี่ค่ะรางวัลแรก ได้รางวัลจาก Titleist ไป ท่านที่สองผู้โชคดี คือ คุณมาโนดนี่นะคะ ท่านสุดท้ายแทนแทนแทนคุณเก้า underscore mail ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเกิดอ่านชื่อผิดยังไงไปก็ขอโทษด้วยนะคะ ก็สำหรับรางวัลทั้งสามรางวัลนี้นะคะ ทาง Titleist ก็จะจัดส่งให้ และจะติดต่อกลับไปนะคะ ก็รอรับรางวัลได้เลยสำหรับท่านที่ร่วมสนุกแล้วแต่ยังไม่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ก็ไม่ต้องเสียใจเราจะมีกิจกรรมสนุกๆให้ท่านได้ร่วมเล่นอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็จะคอยเช็คได้จากนิตยสาร Golfer Online ของเรา เว็บ Golfer Online แล้วก็ Facebook ของเรา จะมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ตลอดนะคะ ก็สำหรับท่านนักกอล์ฟที่อยากจะแวะมาหรือว่ามาตีกอล์ฟได้กอล์ฟกันที่นี่ก็แวะเวียนมาเยี่ยมชมบ้านของเราได้นะคะ เรายินดีต้อนรับเปิดออฟฟิศกอล์ฟเฟอร์บริการเต็มที่ค่ะ ก็วันนี้ต้องไปแล้ว โอกาสหน้าก็มาเจอกันอีกนะคะ จะมาจับรางวัล ดีๆอย่างนี้อีกค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ